สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมแคนอติรุจนะครับ วันนี้พอดีพี่เฮนรี่ติดภารกิจนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวอยู่กับแคนยาวๆไปนะฮะ รายการของเราจะมาเจอคุณผู้ชมนะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้ 11 นาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True4U หมายเลข 24 ครับ แน่นอนครับ เริ่มต้นรายการวันนี้เราจะมาอัปเดตภาพยนตร์ที่น่าสนใจจากทาง Major Cineplex กันนะครับที่คุณผู้ชมนั้นสามารถเลือกชมกันได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้ครับ Renfield ครับก็เป็นภาพยนตร์ที่คุณจะได้เห็นนิโคลัสเคจในบทบาทของท่านเคานต์เดคูล่านะครับแล้วก็มีข้ารับใช้ที่ชื่อว่าเรนฟิลด์ที่ต้องการไปจากเขาคือชื่อหนังเนี่ยจะโฟกัสไปที่เรนฟิลด์นะครับที่รับบทโดยนิโคลัสโฮลครับเป็นหลักไปร่วมกันพิสูจน์นะฮะความแฟนตาซีและความสนุกของเรื่องนี้กันได้ในโรงภาพยนตร์นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับ Hidden Blade โค่นคมพยัคฆ์เป็นภาพยนตร์จีนแนวประวัติศาสตร์นะครับที่เอาเหตุการณ์ในช่วง Pearl Harbor มานำเสนอโดยได้คนนี้ครับเหลียงเฉาเหวยฮะโอ้โหซุปตาคนนี้มารับบทนำนะครับห้ามพลาดครับเข้าฉายในสัปดาห์หน้านะครับวันที่ 20 เมษายนนี้ นอกจากนี้ครับยังมีเรื่องนี้ครับ Evil Dead Rise ครับถือว่าเป็นภาคที่ 5 แล้วนะฮะของแฟรนไชส์ผีอมตะนี้ ซึ่งในภาคนี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่ย้ายจากป่าเข้ามาอยู่ในเมืองแล้วครับโดยได้แซมไรมี่ครับผู้ให้กำเนิดแฟรนไชส์นี้มาเป็นผู้อำนวยการสร้างและบริหารให้นะครับโดยทาง Evil Dead Rise ครับเปิดฉายรอบพิเศษ Sneak Preview ตั้งแต่วันที่ 13 จนถึงวันนี้นะครับ 16 เมษายน ก่อนที่จะฉายจริงก็คือวันพฤหัสที่ 20 เมษายนนี้ เพราะฉะนั้นใครที่อยากดูก่อนใคร รีบไปดูกันก่อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณสนใจอยากจะดูเรื่องไหนนะครับ สามารถเข้าไปดูตัวอย่างเช็ครอบซื้อตั๋วกันได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Major Cineplex นะครับ รวมถึงทาง www.majorcineplex.com นะครับยังไม่หมดเท่านี้ครับ ตอนนี้ทาง Major Cineplex มีอีกหนึ่งโปรโมชั่นดีๆ มาฝากต้อนรับซัมเมอร์กันด้วยครับ สมาชิก MJ และ M Pass ครับ ดูหนังไทยเย็นซ่า รับน้ำอัดลมขนาด 32 ออนซ์ครับ 1 แก้วนะฮะฟรีไปเลยครับ โดยหนังไทยที่เข้าเงื่อนไขก็ได้แก่เรื่องบ้านเช่าบูชายัญนะครับ เสือเผ่นหนึ่งครับอาตมาฟ้าผ่า หุ่นพยนต์และก็ปลุกพยนต์นะครับ คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถไปใช้สิทธิ์กันได้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 เมษายนนี้นะครับ ยังไม่หมดครับ ในรายการของเราเห็นไหมครับ นี่ฮะเรามีหมวกจากภาพยนตร์เรื่องแอร์นะครับ วันนี้เรามีมาให้ 2 รางวัล ถ้าเกิดคุณอยากได้นะครับ ก็ติดตามรายการของเราตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ลุ้นรางวัลกันนะครับ เอาละครับมาถึงช่วงแรกของรายการนะครับ แน่นอนฮะเรามีข่าวต่างประเทศในวงการบันเทิงรวมถึงข่าวในแวดวงภาพยนตร์มาฝากคุณผู้ชม ติดตามกันเลยครับในช่วง Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนดูได้ทุกเรื่องที่ Major Cineplex ทุกสาขา สมัครออนไลน์ได้ที่ Line Major Group
Kakamora.
ด้านเฮียดเวย์น The Rock Johnson ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วค่ะว่า ภาพยนตร์แอนิเมชัน musical เรื่อง Moana ซึ่งฉายเมื่อปี 2016 ของทางค่ายดิสนีย์กำลังถูกหยิบมาสร้างเป็นภาพยนตร์ฉบับ Live Action ค่ะ โดย The Rock ได้เปิดเผยผ่านข้อความบันทึกที่ถ่ายทำบนเกาะโอฮาอูของฮาวาย พร้อมกับลูกสาวของเขา หลังจากการประชุมผู้ถือหุ้นประจำปีของดิสนีย์นำโดย CEO Bob Iger ได้เสร็จสิ้นลง
Moana!
โมวาน่าเป็นเรื่องราวของหญิงสาววัยรุ่นผู้รักการผจญภัย และต้องออกเดินทางไปปฏิบัติภารกิจสุดท้าทาย เพื่อช่วยผู้คนของเธอ พร้อมกับเทพเจ้าสุดเกรียนอย่างมาวีซึ่งให้เสียงพากย์โดย The Rock และที่พีคสุดๆ ภาพยนตร์ฉบับ Live Action เรื่องนี้ จะนำผู้ให้เสียงพากย์อย่าง The Rock มาแสดงเป็นมาวีคนดีคนเดิม และผู้ที่มาให้เสียงพากย์เป็นมวาน่าอย่างอัลลี่คราวาโฮสาวชาวฮาวาย ผู้ให้เสียงพากย์เป็นมวาน่าฉบับแอนิเมชันมาแสดงเป็นมวาน่าในฉบับ Live Action ค่ะ หากจำกันได้แอนิเมชันมวาน่าทำรายได้ทะลุ Box Office ทั่วโลกกว่า 645 ล้านเหรียญสหรัฐ นอกจากนี้ยังถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมอีกด้วยค่ะ โดย The Rock กล่าว
My late grandfather, the legendary High Chief Peter Maivia,
ว่ารู้สึกเป็น เกียรติที่ได้รับโอกาสร่วมงานกับ ดิสนีย์อีก
he would walk in, light up the room, the energy, the tattoos, the hair, the bod.
ครั้งเพื่อบอกเล่าเรื่องราวของชาวโพลิ นีเซียน ซึ่ง เป็นอาณาจักรแห่ง ดนตรีและการเต้นรำ
When you staring
ซึ่งเป็น หัวใจหลักของชาวโพลินีเซียนแต่เดิมอยู่แล้ว และเขาเองก็ภูมิใจ
So as you guys can see, perfect timing as the sun comes out, just how deep this story is for me.
ที่สามารถนำเรื่องราว ของบรรพบุรุษ มาเล่าต่อด้วยค่ะ
Because in a way, when I bring Maui to life, I'm doing it in the spirit of my grandfather.
นี่เป็นไงฮะข่าวสารของเรานะครับถ้าเกิดเป็นพี่เฮนรี่ก็ต้องบอกว่าจังหวะหัวใจของคุณเต้นแบบไหนแต่ว่าจังหวะของผมเนี่ยโอ้โหเต้นแรงมากๆนะครับยังไงก็ติดตามกันได้เซลลูลอยด์บีทในรายการเซลลูลอยด์ของเราทุกสัปดาห์นะครับเดี๋ยวพักกันแป๊บเดียวครับช่วงหน้ามีเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้ The Devil Deal มาฝากกันสักครู่เดียวครับ